ล้ตัวจริงๆฮะบางทีเราก็เผลอนะฮะสิ่งของเนี่ยหายไปโดยที่ไม่รู้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่าวันหนึ่งเนี่ยบัตรของคุณหายไปมีขั้นตอนยังไงบ้างและมีหน่วยงานอะไรที่จะคอยช่วยเหลือเราบ้างครับวันนี้ฮะต้องขอบคุณจริงๆด้วยฮะสำหรับตัวผู้เสียหายเองเขาต้องการมาเตือนภัยและมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมนะฮะขอขานชื่อว่าคุณโบ๊ทแล้วกันนะครับคุณโบ๊ทถือว่าเป็นผู้เสียหายนะฮะ ส่วนท่านถัดไปครับที่จะมาช่วยหาทางออกติดต่อไปที่ไรฮะ มาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วทุกครั้งเลยนะฮะท่านภัทรกรที่บุญรัตน์ครับท่านเป็นหัวหน้างานศูนย์บริการผู้บริโภคแบบเบ็ดเสร็จสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับหรือว่าสอบนั่นเองนะครับ ส่วนท่านถัดไปครับมาตอบคำถามเรื่องของข้อบทกฎหมายครับอยากให้ฟังดีๆเหมือนกันนะฮะว่าคนที่เอาไปใช้นั้นจะมีความผิดใดๆบ้างแม้แต่ว่าคนที่ อยู่ๆแบบให้เขารูดไปหรือว่าธนาคารเนี่ยต้องชดใช้หรือเปล่านะฮะวันนี้ครับท่านภัทรานิต มาตนวิสิทธิ์นะครับท่านเป็นทนายความก็มาให้คำตอบเรื่องของกฎหมายกับเราด้วยนะฮะสวัสดีทั้ง3ท่านนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ขอคุยคุณโบ๊ทและก็ต้องขอบคุณคุณโบ๊ทด้วยคุณโบ๊ทเนี่ยเป็นผู้เสียหายอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า บัตรเครดิตของคุณโบ๊ทเนี่ย หายที่ไหนยังไงฮะ
ครับก็สันนิษฐานนะว่าน่าจะหายที่โรงพยาบาลแถวนวมินทร์พอดีว่าไป รักษาพยาบาลวันที่11ธันวาครับ ก็ใช้บัตรครั้งสุดท้ายที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์เอ้ยโทษทีโรงพยาบาลแถวนวมินทร์นะครับ
ครับ
ก็มารู้ตัวอีกทีตอนสักประมาณสัก16:30นะครับ ว่าพอดีก็หยิบมือถือมาดูปรากฏว่าก็ตกใจว่ามีรายการเกิดขึ้น4รายการที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนใช้ครับ
ค่ะ
อ๋อมันเด้งขึ้นมา
ใช่ครับเด้งมาในไลน์
เราผูกเอาไว้
ผูกกับไลน์ไว้ครับ
คือเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการใช้บัตรเครดิตเนี่ย มันก็จะเด้งเข้ามาที่ LINE Application
ครับใช่ครับ
แล้วจู่ๆคือก็มาเห็นที่ LINE Application เนี่ยว่ามีการใช้เงินไป
ใช่ครับ
ตอนนั้นทำไงฮะ
โอ้ตกใจครับแล้วก็รีบโทรรีบอายัดผ่านแอปพลิเคชันก่อนของทางแบงค์ครับคราวนี้
ค่ะ
อายัดผ่านแอปพลิเคชันเสร็จก็โทรไปที่แบงก์อีกทีหนึ่งเพื่อทำการ อายัดบัตรอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ คราวนี้วงเงินที่เราตั้งเอาไว้ในบัตรยอดสุด
ฮะ
เงินเลยครับยอดเงินก็จะ เต็ม max แล้วมันจะยอดอยู่ที่ประมาณ500,000กว่าบาท
โอ้โห
โอ้โฮ
ครับ
ยอดขึ้น 500,000
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมันเด้งเข้ามาในไลน์นี่คือทั้งหมด 500,000 เลยฮะ
อ๋อไม่ครับพอดีคนร้ายเขาเอาไปรูด4รายการรวมประมาณ130,000 บาท
คือ
130,000 บาทนี่ภายในระยะเวลาเท่าไหร่
ประมาณ34นาทีครับ
34 นาทีแล้ว
ครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ
ภาพที่เห็นนั้นคือที่เกิดเหตุที่ไหนนะฮะ
อันนี้เป็นที่ร้านกระเป๋าที่ฟิวเจอร์ปาร์คครับ
ค่ะ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ใช่ใช่ครับ
จากตอนแรกเราบอกว่าพิกัดที่หายเนี่ยน่าจะอยู่แถวนวมินทร์
ใช่ใช่ครับ
การเดินทางไปที่ห้างแห่งหนึ่งที่รังสิตนั้น คาดว่าใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ
ส่วนตัวคิดว่าน่าจะประมาณ1ชั่วโมงนะครับ
1 ชั่วโมงแต่ว่าเขาใช้ในการรูดซื้อสินค้าภายในเวลา
ใช่ครับ
30 นาทีอย่างนี้
30 นาทีใช่
ค่ะ
โหรีบรูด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 เลย
ใช่ครับ
แสดงว่าตอนนั้น
ใช่ครับ นะครับก็ทั้งอายัดผ่านแอปพลิเคชันก่อนแล้วก็ยืนยันโดยการโทรศัพท์ไปที่แบงก์อีกทีหนึ่งด้วย
ครับ ครับอันนี้ผมถามแบบไม่ได้ขำนะชมดูภาพไปด้วยนะฮะธนาคารด้วยนะฮะ คนที่อยู่ในวงนั้นเนี่ยไม่ใช่คุณโบ๊ทใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ไป
คนละเพศกันเลย <laughs> ครับ
แปลงกายสวมรอยเป็นผู้หญิงไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ครับไม่ใช่ครับ
ยืนยันนะ
ยืนยันครับ
ค่ะ
ณเวลานั้นเนี่ยถ้าหากว่าเอาเวลามาแมทช์กันแล้วเนี่ย ตอนนั้นเราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านครับ
อยู่ที่บ้านบ้านอยู่ย่านไหนฮะ
อยู่แถวๆมีนบุรีครับ
อยู่มีนบุรีครับแต่ที่เกิดเหตุนั้นนะฮะในเวลาเดียวกันก็คืออยู่ย่านรังสิตห้างแห่งหนึ่ง
คนละโยชน์เลย
ครับใช่ครับ
ค่ะ
เวลาตรงกันนะแต่ว่าอยู่คนละที่
ถูกต้องครับ
แล้วยืนยันว่าในภาพนั้นไม่ใช่คุณโบ๊ทนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แน่นอนครับ
ค่ะ คุณโบ๊ท
ที่ร้านครับก็แจ้งว่าเอ๊ะทำไมบัตรเครดิตผมถูกเอาไปรูดแล้วก็แบบคนดูจากกล้องวงจรปิดคือไม่เหมือนผมเลย
ค่ะ
ร้านค้าเขาก็ บอกนะว่าลูกน้องเขาเป็นคนเอาบัตรตัวนี้ไปรูดแล้วเขาก็ไม่มีการยืนยันตัวตนอะไรเลย ก็เหมือนอยากจะขายของได้ประมาณนะครับก็เลยยอมให้ธุรกรรมผ่าน
แต่ ค่ะ แต่ว่าคนที่นำไปรูดเรามี
มาร้องขอความช่วยเหลือจากรายการของเราแล้วครับ
ก็มองว่าอยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทางประชาชนด้วยครับแล้วก็รวมถึงเหมือนให้ข้อคิดกับ แต่ละส่วนงานที่เกี่ยวข้องครับทั้งธนาคารทั้ง ร้านค้าแล้วก็ทางคนที่ถือบัตรเครดิตทุกท่านด้วย
ครับครับ
อย่างส่วนของทางธนาคารเองก็ผมมองว่าก็อยากจะให้ทางธนาคารเนี่ยมี เรื่องของระบบความปลอดภัยที่มากขึ้นครับ
ครับ
เพราะว่าปัจจุบันการใช้บัตรเครดิตเนี่ยก็คือไม่ต้องยืนยันตัวตนไม่มีรหัสผ่านอย่างถ้าต่างประเทศก็จะมีรหัสผ่านเนาะเป็นแบบ4ตัวเลขต้องกรอกเพื่อยืนยันธุรกรรมครับ
ครับ ครับ
ซึ่งมองว่าควรต้องมีนะครับ
อืม
แล้วก็รวมถึงอย่างร้านค้าเองก็อยากให้มีการตรวจสอบตัวบัตรนะครับคนใช้บัตร ลายเซ็นหรือแบบทุกอย่างซึ่งไม่ตรงกับทางเจ้าของบัตรเลยแต่ก็ยอมให้ธุรกรรมเกิดขึ้น
อืม
ทางเจ้าของบัตรเองก็ควรจะจำกัดวงเงินเท่าที่ใช้จริงๆ
แล้วทุกวันนี้คือเราต้องไปชดใช้ กับเงินที่เราไม่ได้จ่ายไหม
ทางแบงค์เขามีโทรมาเขา บอกว่าทางก่อนการอายัดบัตรนะครับก็คือทางเจ้าของบัตรต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
โอ
อ้าว
แต่เขาก็เสนอว่าเขาจะเยียวยาให้ครึ่งหนึ่งเขาบอกให้จ่ายครึ่งหนึ่งครับ
้ อ่า
50,000 บาท
เย็น
ครับใช่ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้มี
ฮะ
4 โจทย์แล้วนะพี่เดียวค่ะ คนที่ต้องรับผิดชอบคือ
ครับ
1 เจ้าของ
เลยนะครับ ธนาคารต้องรับผิดชอบเพราะจริงๆมันเรื่องนี้มันไม่ใช่เกิดครั้งแรกนะกรณีที่มีการลักบัตรเครดิตไปหรือแม้แต่
ครับ
ชำระแล้วก็ไม่ได้เซ็นลายเซ็นเนี่ยมันมีฎีกาฉบับนี้รองรับอยู่แล้วนะครับ
โอ้
ฎีกาที่ 2840/2550 นะครับ
ครับ
ว่าธุรกรรมที่ทำโดยผิดกฎหมายนะครับมีการลักไปแล้วก็ไปใช้หรือลายเซ็นแม้จะขายหรือไม่ใช่ลายเซ็นเราเลยเนี่ย นะครับศาลฎีการองรับว่าตัวธนาคารเนี่ยจะต้องเป็นผู้เสียหายด้วยซ้ำไปในคดีนี้เนาะเพราะจริงๆแล้วเราจะเห็นสัญญาตอนนี้มันมีอยู่3ฝ่ายถูกไหมครับสัญญาระหว่างธนาคารกับผู้ใช้บัตรกับสัญญาระหว่างตัวร้านค้า
อืม
ว่าหนึ่งร้านค้าก็จะต้องมีสิทธิ์และหน้าที่ของเขาว่าเขาจะต้องตรวจสอบอย่างไร
ค่ะ
ครับ
การที่เขาประมาท ยินยอมให้บุคคลอื่นแอบอ้างเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าของบัตรแล้วไปใช้แบบนี้นะจริงๆแล้วตัวร้านค้าก็คือผู้เสียหายถูกฉ้อโกงเหมือนกันนะครับ
โอ้
แล้วตัวธนาคารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาไม่ยอมออกมาเป็นผู้เสียหายเนี่ยเพราะเขายังทวงเงินกับผู้เจ้าของบัตรได้อยู่
ครับ
เห็นไหมเขาถึง นำข้อเสนอง่ายๆเลยว่าถ้าตอนนี้ชำระ 50% นะโอเคไหมอย่างเงี้ยฮะผู้บริโภคก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบ
ฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วธุรกรรมเนี่ยเป็นธุรกรรมที่ผิดกฎหมายมันบังคับไม่ได้อยู่แล้วครับ
โอ้นี่แสดงว่านี่เป็นทางออกอย่างชัดเจนแล้วนะฮะเพราะว่าท่านภัทรกรเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดมีปัญหาท่านติดต่อโดยตรงเลยแล้วเคยมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมฮะ
ครับ มีคดีอย่างที่ผมบอกว่านี่คดีฎีกาตั้งแต่ปีฮะใช่ครับมันผ่านฎีกาตั้งแต่16
ที่ว่าผ่านฎีกามาแล้ว
ปีที่แล้วแล้วฮะก็บรรทัดฐานเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีผู้บริโภคแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ยุติที่ศาลฎีกาไปแล้วนะครับ
อื ม
ก็หมายความว่ากรณีที่มีผู้บุคคลอื่นนะครับแสดงตนเป็นบุคคลอื่นแล้วก็ลักทรัพย์ไปหรือแม้จะ คนที่เอาไปใช้โดยที่ทำธุรกรรมผิดกฎหมายโดยที่ไม่ใช่เจ้าของบัตรเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบเลยครับ
ครับ นี่แสดงว่าเขาสบายใจได้เลยคุณโบ๊ทเนี่ยว่าไม่ต้องไปจ่ายร้อยละ50ตามที่ธนาคาร
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับแต่
แจ้งมาแล้วเขาต้องทำเรื่องอะไรเสนอกลับไปบ้างไหมฮะ
อ้อ
ตอนนี้สิ่งที่ควรจะทำก็คือหนึ่งเท่าที่ทราบก็คือตัวผู้เสียหายเนี่ยร้องไปที่แบงค์แล้วว่าธุรกรรมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากเขา
อ๋อ
นะครับแต่ว่าแบงก์ก็จะต้องนำหน้าที่ทวงถามเป็นปกติ
โอ
นะครับพอไม่ชำระหนี้สิ่งที่จะเกิดไปก็คือเป็น
้
NPL
ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะรายงานข้อมูลบัตรเครดิตไปที่บริษัทข้อมูลแห่งชาติ
อืมอืม
ว่า ลูกหนี้รายนี้ผิดชำระหนี้นะครับสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือเราต้องทำหนังสือชี้แจงข้อมูลไปที่บริษัท
อืม โอ
อ้อ
เครดิต้บูโรด้วย
แต่
ครับ
นะแจ้งได้ครับน้อยเป็นข้อเท็จจริงที่พนักงานสอบสวนก็ดำเนินคดีอยู่แล้วแล้ว
ประวัติ อ๋อ ส
ฮะ
หลักฐานมันเป็นเชิงประจักษ์อยู่แล้วว่ามีคนเอาไปใช้จริงแล้วมัน
ค่ะ
อืม
ไม่ได้เกิดจากการเราทำธุรกรรมเองเราไม่มี เจตนาที่จะไม่ชำระหนี้แต่ว่าหนี้นี้มันไม่ได้เกิดจากเราเรา
ครับ
อืม
ปฏิเสธเราทำหนังสือโต้แย้งไปที่ข้อมูลบัตรเครดิตได้นะครับ
ค่ะ ฉะนั้นสภาองค์กรผู้บริโภคลงความเห็นว่าเรื่อง
ตัว ในกรณีคือไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำบัตรหายอย่างแรกเลยก็คือจะต้องแจ้งอายัด ซึ่งตอนนี้ก็คือระบบก็คือสามารถแจ้งอายัดในแอปพลิเคชันได้เลย แต่คราวนี้หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าให้ไปแจ้งความที่สถานีใกล้บ้าน เพราะเราไม่รู้ลงเป็นบันทึกประจำวันไว้ก่อน เพราะว่าในกรณีนี้ก็คือจากที่ท่าน หัวหน้าบอกเนี่ยก็คือว่าในมันมีฎีกาบอกมาแล้วล่ะว่าถ้าเราเป็นเจ้าของบัตรเนี่ยเราไม่ได้ยินยอมให้ผู้อื่นนำบัตรเราไปใช้แม้กระทั่งลูกหรือคนในครอบครัวนะถ้าเราไม่ได้ยินยอมให้เอาไปใช้
พัด ครับ ครับ
ก็ธนาคารเนี่ยก็ต้องกับเจ้าส่วนในส่วนธนาคารกับเจ้าของร้านเนี่ยก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบหรือในกรณีที่อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันทีแต่ว่าในส่วนตัวของเจ้าของบัตรเองเนี่ยต้องสุจริตนะต้องแสดงอย่างสุจริตว่าบัตรเนี่ยได้สูญหายไปจากเขามีการลักหรือโจรกรรมไปก็คือต้องไปลงประจำวัน
อืม
แต่แสดงว่าเราอะสุจริตว่าบัตรเราหายเวลานี้นี่ที่นี่เมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหลายเนี่ยแจ้งกับธนาคารทำหนังสือโต้แย้งธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยต่อไป
ครับทีนี้อยากได้ภูมิรู้เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามีกรณีที่ท่านปฐกรก็บอกว่าต้องทำหนังสือโต้แย้งไป
อืม
นะหรือว่ามีการตอบกลับไปไปยังทางธนาคารเนี่ยเพื่อที่เป็นการปกป้องสิทธิ์ของตนเองฮะนี่อยากให้ช่วยคิดนะว่าวิธีการนะร่างหนังสือนะฮะเวลาเราตอบกลับไปที่ธนาคารเนี่ยคือว่ามันต้องมีการร่างแบบไหนอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆเนี่ยก็เป็นภาษาไม่ต้องทางการอะไรหรอกเป็นภาษาชาวบ้านปกติเลยว่าก็เรียนธนาคารอะไรยังไงว่าเนี่ยวันที่เท่านี้เราคือใครข้าพเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ถือบัตรเครดิตอะไรบัตรประชาชนอะไรบัตรเครดิตอะไรเรามีธุรกรรมกับธนาคารนี้อย่างไรยังไงแล้วก็ต่อมาวันที่เท่าไหร่มีการบัตรเครดิตสูญหายเราได้แจ้งอายัดแล้วเวลานี้วันนี้แล้วเราก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานแนบบันทึกประจำวันไว้ด้วย
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วก็แจ้งไปเลยว่าเราไม่ได้เป็นผู้ใช้รายการ1 2 3 4
ครับ
ใช่
ค่ะ
ถึงขั้นว่าต้องมีการแนบ
บันทึกบัตรประจำวัน
ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยไหมฮะปริ้นเป็นเอกสารไปแล้วก็ส่งไป
อันนี้จริงๆคืออันนี้ก็คือถ้ามันคงไม่ถึงขนาดนั้นเราแจ้งธนาคารแต่ว่าอันนี้คือเราพูดถึงในมุมของตำรวจ
อืม
แต่จริงๆถามว่าธนาคารเนี่ยถึงเวลาเนี่ยเขาก็ต้องเรียกเราสอบสวนเพิ่มอีกอยู่ดี
อ๋อ
อืม
อา
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าหลังจากฎีกาที่ท่านธนกรพูดคือปี 2550 เนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยธนาคารเขาก็เพิ่ม ข้อสัญญาเข้าไปอีกในตัวของเวลาเราจะเซ็นบัตรเครดิตมันจะมียาวมากเลยตัวเล็กๆ 3-4 หน้าเราก็คงไม่ได้อ่านกันหรอกก็เซ็นไป
อืม อืม
อืม
คราวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับปิดจุดอ่อนว่าคือถ้าเกิดว่ามีการถูกเอาบัตรเครดิตไปใช้ก่อนที่จะอายัดเนี่ยเขาก็จะให้เจ้าของบัตรเครดิตเนี่ยต้องจ่ายหนี้ก้อนนี้อย่างไรก็ต้องจ่ายซึ่งตรงนี้ก็มีฎีกาออกมาปี
ครับ
2552 เป็นฎีกาที่ 1989/2552 ว่าข้อสัญญาตัวนี้ไม่เป็นธรรมถึงอย่างไรเนี่ยถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีการที่เราไม่ยินยอมให้ผู้อื่นนำบัตรเราไปใช้ถึงอย่างไรก็ธนาคารก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบตรง
ค่ะ
โอ้โฮนี่ทั้งสองเสียงนะเสียงจากทนายความนะเสียงจากสภาผู้บริโภคนะ
นี้
ผู้เสียหายเป็นไงฮะ คลายกังวลนะ
ก็ ครับสบายใจขึ้น
โอ
ค่ะ
ครับ
ก็คืออาจจะไม่ต้องรับ
้
ที่จริงๆแล้วเนี่ย พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันมี บัญญัติอยู่แล้วมาตรา 4นะเรื่องความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการ
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเรื่องความไม่ปลอดภัยเนี่ยเป็นการถูกละเมิดสิทธิ์อยู่แล้วตัวแบงก์เองกับตัวร้านค้าเองจะต้องมีมาตรการในการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับจะต้องมีการตรวจสอบนะครับในแง่ของเรื่องที่เรื่องพินโค้ดเนี่ยจริงๆนะมันมีใช้กันมานานอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ายิ่งเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ยิ่งเป็นเวฟเลยแค่แตะไม่ต้องไอ้นี่เลยแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยฮะเป็นช่องว่างที่ธนาคารในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมาขึ้นศาลฟ้องร้องกรณีที่มีบุคคลภายนอกเอาบัตรแค่ไปแตะแล้วไม่ได้เซ็นรับลายเซ็นรับรองแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือถือว่าไม่มีความปลอดภัยในการใช้สินค้าและบริการของท่าน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
คือวันนี้ที่คุณโบ๊ทมาเนี่ยคือว่ามีหลักฐานชัดเจนคือว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนะแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนะหากว่าใครใช้บัตรเครดิตแล้วบัตรคุณหายแต่ทีนี้ไม่สามารถไปตาม หาภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างนั้นได้ฮะแบบนี้ทางสภาช่วยได้ไหมฮะ
ครับอย่างที่ผมบอกว่าเท่าที่ผมฟังจากตัวผู้เสียหายเองเนี่ยผู้เสียหายเป็นคนนำพยานหลักฐานไปเองนะ
ครับ
เพราะว่าวันที่ผมเห็นหลักฐานว่าเอ๊ะแค่ไปแจ้งบันทึกประจำวันลงไว้เป็นหลักฐานเมื่อวันที่11เนี่ยแต่ข้อเท็จจริงมาแจ้งเป็นคดีอาญาเมื่อวันที่30
อืม
อืม
โดยที่ต้องไปแสวงพยานหลักฐานเองนะครับไปขอจากลงพื้นที่ไปขอจากร้านค้านะแต่ว่า มิจฉาชีพนี้หรือ ผู้ต้องหารายนี้อาจจะไม่ฉลาดเนาะ
อืม
เขาเอาไปซื้อโทรศัพท์มือถือด้วย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเวลาซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันต้องมีการแสดงตนแล้วก็จดแจ้งอีมี่
อืม
ซึ่งปรากฏหลักฐานชัดเจนว่ามันคนละบุคคลกันแบบเนี้ย
อืม
อืม
ฮะ
นะครับอันเนี้ย โจรต่อไปก็อย่าไปซื้อนะโทรศัพท์มือถือไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นการชี้ช่อง
อ๋อไม่ใช่อันนี้ผมหยอกเล่นนะว่าอันนี้
ค่ะ
เออ
มันก็เป็นการแสดงตนอย่างหนึ่งซึ่งเราก็จะต้องเพิ่มมาตรการแต่ว่าในแง่ของเชิงการแจ้งความเนี่ยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน
ครับ
อืม
ที่จะต้องเป็นคนแสวง
สืบ
หาหลักฐานให้
พยานหลักฐาน ไม่ใช่ตัวผู้เสียหายนะ
คุณโบ๊ทเล่าให้ฟังหน่อยเนี่ยท่านภัทรกรบอกว่าต้องไปหาหลักฐานเองนี่ยังไงฮะตอนแรกไปแจ้งความเขารับแจ้งไหมฮะ
โอ้ตอนแรกคือไปที่สภแล้วปรากฏว่าก็ผู้แจ้งความเยอะค่อนข้างเยอะเลยครับแล้วก็แบบก็นั่งรอนานจนก็คืออยากใจร้อนเนี่ยก็เลยแบบขอลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
อืม
พอลงบันทึกประจำวันเพื่อที่จะเอาไปบันทึกประจำวันเนี่ยครับไปที่ร้านค้าเพื่อขอดูหลักฐานขอดูพวกกล้องวงจรปิดพวกสลิปอะไรต่างๆครับ จนก็เลยได้หลักฐานจากตัวสลิปที่คู่กับบัตรประชาชนคนร้ายรวมถึงตัวกล้อ้งวงจรปิดด้วย
โอ
ค่ะ
ก็คือแกะรอยเอง
ใช่
ก็ลงพื้นที่เอง
แล้วก็เอาไปให้ตำรวจ
พอไปเห็น ฮะ
เห็นบอกว่า
ดีคนร้ายเขาใช้ชื่อนามสกุลจริงเขาบน Facebook เลยครับ
ค่ะ
ก็เลย ไม่ได้ทักคนร้ายก็เลยทักเพื่อนเขาใน Facebook ไป ทักไปจำนวนกลุ่มหนึ่งครับปรากฏว่าก็มีคนตอบมา2คนครับเขา
ค่ะ
ตอบกลับมาเขาตอบกลับมาคำแรกเลยเขาบอกพี่โดนด้วยเหรอ
โอ้ไม่เขาโดนหลอกเหมือนกันเหรอฮะ
แล้วเขาก็ ใช่ครับ
เออ
มีคนหนึ่งเขาบอกแฟนเขาโดนฉ้อโกงครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเพื่อนเขาโดนฉ้อโกงเหมือนกัน
โดนฉ้อโกงไป
แต่พอดีว่าเขาบอกเพื่อนเขากำลังเหมือนเขาจะเป็นชาวประมงครับออกทะเลอยู่แล้วเขาบอกเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะบอกคนเพื่อนให้อีกทีหนึ่ง
ฮะ อืม
แล้วเขาบอกว่าเอ้ยเหมือนทางเพื่อนเขาบอกว่าเขาก็เหมือนติดตามคนร้ายที่เนี่ยเป็นคดี6-7 ปีที่แล้วครับ แล้วก็เขาบอกคนร้ายเขาทราบเพื่อนเขาบอกนะว่าได้ทราบว่าคนร้ายเนี่ยเพิ่งถอดกับ EM มา
เพิ่งถอดมา
ใช่ครับ
โอ้นี่อยู่ถามทนายฮะดูเหมือนว่าทางตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยคือว่าไม่เข็ดหลาบในการก่อเหตุพวกคดีอาญาหรือว่าอะไรไปฉ้อโกงเข้ามาอย่างเนี้ยหากว่าถูกจับกุมได้นี่คือว่าโทษนี่ต้องเพิ่มหรือเปล่ายังไงฮะ
ก็เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็จะไล่ดูว่ามันมีหมายจับหรือว่ามี
เคยก่อคดี
คดีที่มันมาแล้วเดี๋ยวอัยการเขาก็จะฟ้องขอให้นับโทษเพิ่ม